สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับกะ น้องพี่ว่ามีนิ่มครับผมกับน้องแบงครับ มาหน้าง่ายแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศยามบ่ายครับผม บ่ได้บ่ายหรอกครับประมาณสี่ห้าโมงครับ แล้วครับ ใส่ละพี่ ห้างนิ่มอยู่ใส่ละพี่ พูดนะครับท่านผู้ชม ทางในพุ่นเด้อครับ เดี๋ยวได้แล้วอู๋นำไชยจะเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับ คลิปนี้ก็ มานำเสนอแนวทางตัวเลขของแอดกบด้วยครับท่านผู้ชม แอดกบครับเพิ่นก็มีแนวทางมาแล้วครับ งวดว่างหันกะเขาเลขวิ่งนะครับท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวผมจะ พาไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะครับ เดี๋ยวผมขอเอาห้างนิ่มก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วจังไปอ่าเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่สม
เอาครับมาแล้วครับ เอากับน้องพี่ครับผม กับน้องแบงค์อู๋นำไชย เอาห้างนิ่มครับ โยดแน่ด้วยครับเอาอยู่สูงครับท่านผู้ชม มาหน้าหญ้าครับ
หัวงอกสองหัวงอกว่ะ
นี่ครับ หญ้า หญ้าแดงครับผมกับหญ้ายังก่อ
ยาโพ
หญ้าโพ
ยาโพสีครับ
<laughs> ปอกทุดินไปยังไรหญ้า
บอกไปปลูกแต่
เอาไปปลูกดิ
ปลูกแม่น
ไปปลูกตัวละ
ไปปลูกใช่ป่ะนี่ครับ
นั่นเดียว
ปลูกนี่ละ
หมองเก่าอันที่อู๋นำไชยมาปลูกซอยอันที่
เก่าน่ะอู๋นำไชยมาปลูกกันละ
แมนแมนปลูกน้ำไส้มาปลูกนี่ละ
อืม
ปลูกของเก่าทุกเปีย
ต้นโดนพุ่นเนาะครับ เดี๋ยวหญ้าแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บหวานหอม
หวานหอมเด้อเพิงนี่โอ้มิมนี่เด้อ
หวาน เดือนห้าติ
แมนมิมเดียนหา
ครับ
หวานหอมแซ่บ
หวานหอมแซ่บ
หวาน
อร่อย
<laughs>
นี่เด็เขากินกับตัวนี่เด้เอาใส่ตะปี้จำตัว
จำเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยจนแปรแหลบแซ่บ
หญ้าทดสอบก้อนหมู่เลยบาดนี้
แมนแซ่บ
ฝันดีบ่หญ้าซุมื้อนี้มานอนนา
หน่วย
ฝันดีได้เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ได้เจ็ดสี่ติ
อืม
เลขความฝัน
ความฝัน
สี่เจ็ดสี่
สี่เจ็ดสี่ว่าหันออกสองสองเจ็ด
แมนวันนี้ตารางสิบสอง
ตารางสิบสองหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อืม
ของหลวงตาสมหมาย
โอ้ของหลวงตา
หลวงตาได้เจ็ดสิบสี่ปีสี่เดือนสิบสองวัน
ครับ
หลวงตา
โอ้
ย่ายสิใส่อยู่นี่ยาสิใส่อยู่นี่
<laughs> เอา นี่ครับคลิปนี้
เอา อีหลีหลวงตาดินี่หลวงตาสมหมาย
หลวงตาสมหมาย
เพิ่นบอก เพิ่นได้ เจ็ดสิบสี่ปีสี่เดือนสิบสองวัน
อืม เอานี่แหละครับ
เอาเลย
มา
เอาเลย
เอาห้างนิ่มพร้อมมาเล่นกับยาพร้อมเนาะครับอยู่หน้าครับ ผ้าไทยบรรยากาศ นอนหน้าติยา
นอนหน้าแล้ว
โอ้ มันจะอยู่ตลอดเนาะ
ไปหัวคันไดพุ่นน่ะ
<laughs> งามขนาดครับ บรรยากาศดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มาพบกับแอดกบนะครับ เดี๋ยวผม บ่ถึงสี่นาทีก็จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง แนวทางตัวเลขของแอดกบครับ นะครับ บรรยากาศดีขนาดครับท่านผู้ชม ครับเถียงนา ซ้ำเฮียนแล้วครับผมอยู่หน้าเนาะครับ นี่แหละครับ บ่ค่อยได้มาเด้อครับท่านผู้ชม น้องพี่กับน้องแบง อยากกินหั่งนิ่มก็เลยมาหน้ายาครับ เห็นอีหลีครับท่านผู้ชมอยู่กอไผ่พุ่นนะครับนี่สองหั่งครับ เอา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของแอดกบด้วยครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ เอาครับตัดภาพมาอยู่เถียงนาอู๋นำไชยด้วยครับเพราะว่าเมื่อวานผมไปอ่า เอาหั่งนิ่มเนาะครับก็เลยเกินหัวหมอนของแอดกบล่อเนาะครับเพราะว่าเพิ่นมายามมื้อแลงครับมาด่วนๆครับ มาสามทุ่มเด้อครับท่านผู้ชมผมเลยเอาหัวหมอนของมื้อวานเนาะครับหลังจากอัดคลิปแล้วผมก็ไปหาหั่งนิ่มกับน้องพี่กับน้องแบงค์ครับท่านผู้ชมก็เลยมาตามแนวทางตัวเลขแอดกบให้ท่านผู้ชมเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มื้อนี้แหละครับอู๋นำไชยจะลงด่วนๆเด้อครับท่านผู้ชมแนวทางตัวเลขของแอดกบครับลงเป็นคลิปแรกเนาะครับ คลิปต่อไปฝากติดตามซอสนามบินน้ำให้ผมไม่ได้ครับเป็น เลขสองตัวรางจับคู่ครับ ใบม่วงนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเดี๋ยวผมให้เบิ้ง งวดเก่ากับงวดใหม่แล้วก็จับคู่ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับซอสนามบินน้ำครับผมล่างอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมของซอสนามบินน้ำครับ นะครับ คลิปนี้เป็นแอดกบครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ้งเนาะครับ งวดก้อนของเพิ่นกับวิ่งบนล่างเข้าหาด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ งวดก่อนครับผมแอดกบครับ วิ่งบนล่างห้าครับผมสองตัวบนล่าง ห้าหนึ่งห้าสามครับ กันแปดห้าห้าแปดนั่นสี่เนาะครับท่านผู้ชมเขาตรงๆเลยครับแต่ว่าเป็นหยังครับวิ่งบนล่างของเพิ่นกะ เข้าตรงๆนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ถือว่าสุดยอดเดินดีครับ สำหรับแอดกบครับผม สมกับท่านผู้ชมรอคอยมานานเนาะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนก็มาประมาณสามทุ่มเนาะครับ ถ้าผมลงคลิปช้าจังไดก็ขอโทษขออภัยทุกท่านเด้อครับผมเพราะว่าก็ตัดคลิปรวดเดียวทีเดียวเนาะครับ คันตัดทีละคลิปก็ ใช้เวลา คลิปต่อไปนานครับผมนี่แหละครับเอา มีผิดพลาดบางใดก็บอกสอนผมได้เด้อครับ เมื่อวานก็ไปเอาหั่งนิ่มกับ น้องครับผมไปเถียงหน้ายาพร้อมครับเดี๋ยวถ่ายวิวบรรยากาศท่านผู้ชมเบิ่ง คงจะมักแบบนั้นเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาธรรมชาติอีสานบ้านเฮาเนาะครับมาเบิ่งงวดใหม่ล่าสุดกันได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับแอปโกครับ นี่ครับ วิ่งบนล่างครับผม หนึ่งครับ นี่ครับเพิ่นวิ่งบนล่างหนึ่งเม็ดเดียวครับเน้นที่หนึ่งครับท่านผู้ชม สองตัวบนล่างครับ หนึ่งสี่หนึ่งเก้า ครับเน้นที่หนึ่งสี่ครับผม สามตัวบน สี่หนึ่งสองครับผมนี่แหละครับแนวทางตัวเลขของแอดกบครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขเนาะครับ นี่แหละครับ มาให้มาหน้าครับผม บรรยากาศก็จะดีครับ แต่ว่าอูนำไชยเบิ่งพยากรณ์อากาศอยู่ในโทรศัพท์ของอูเนาะครับ อ่าอยู่ตำบลไชยวานอำเภอไชยวานนี่แหละครับ ฝนจะตกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็บ่แน่คือกันครับท่านผู้ชม พอฟ้าก้อนเมฆแบบว่าคลุม เป็นสี หมอกๆเรียบร้อยแล้วครับน่าจะตกโดนตกแรงอยู่ครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวจังใดอูนำไชยจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งเด้อครับ คันตกคือยังเพิ่นว่าเนาะครับมื้ออื่นนี่ไร่นานี่เต็มเลยครับท่านผู้ชม เอา นี่ครับแอดกบครับผมแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆเนาะครับ งวดก่อนเพิ่นก็ จับคู่บ่ถือซื่อๆเด้อครับท่านผู้ชมแต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นนี่เดินดีครับ นี่แหละครับมาทงไร่ทงนาก็มีแมง วันหลายนะครับท่านผู้ชมจักมาจอหยังแหน่เนาะครับ นี่แหละครับ เอาแคปหน้าจอเอากันชัดๆเนาะครับท่านผู้ชม เห็นกันแล้วเนาะครับ นี่แหละครับ แอดกบครับผมต่อไปเป็นสอสนามบินน้ำด้วยครับท่านผู้ชม สอสนามบินน้ำเพิ่นกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กะมา อ่ามื้อเช้านี่แหละครับท่านผู้ชมอูนำไชยจะลงเป็นคลิปที่สองครับเพราะว่าแอดกบมาสามทุ่มเมื่อคืนครับผม เอาก็เห็นกันแล้วเนาะครับผม อูนำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็แอดกบด้วยครับที่ให้แนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ ก็ ต้องอวยพรให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านด้วยครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับร่ำๆรวยๆนำกันครับงวดนี้ครับสองพฤษภาคมหกสิบแปดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับท่านผู้ชมก็ให้มันๆปังๆนำกันครับ สวัสดีครับ